สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome วันนี้จิ๊บจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆในการล้างเห็ดหอมนะคะ คือเห็ดเนี่ยบางคนเขาก็จะล้างบางคนเขาก็จะไม่ล้างนะคะ ก็แล้วแต่คนแต่ถ้าเป็นเห็ดดอกใหญ่ๆเช่นเห็ดหอมเห็ดฟาง หรือเห็ดออรินจินะคะ จิ๊บก็จะล้างเพื่อความสบายใจนะคะ ถ้าเป็นเห็ดดอกเล็กๆ อย่างเช่นเห็ดเข็มทองเนี้ยบางครั้งก็ล้างบางครั้งก็ไม่ล้างนะคะ ก็แล้วแต่คนนะคะ จิ๊บล้างจิ๊บก็สบายใจค่ะว่าไม่มีเศษดินเศษอะไรติดเข้าไปในกับข้าวที่เราทานนะคะค่ะ
ละลาย
วิธีการนะคะก็คือใส่เกลือลงไปในน้ำคนให้เกลือละลายค่ะ
ก็ละลายจนเกลือละลาย
น้ำประมาณสองลิตรเกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
คนไปจนเกลือละลายดี
ใส่ลงไปแล้วคนให้เกลือละลายค่ะ แล้วเราก็จะนำเห็ดของเรานะคะ
ลงไป
ลงไปแช่ทิ้งไว้ค่ะ
แช่
ไม่ต้องถูหรือไม่ต้องล้างอะไรมากมายนะคะ ก็จะให้เขาโดนน้ำเกลือค่ะสิ่งสกปรกเขาก็จะอยู่ใต้ฝาของเขานะคะ ก็จะคว่ำเพื่อน้ำเกลือดึงดินออกไปนะคะ เหมือนน้ำเกลือเหมือนจะมีประจุที่สามารถดึงดินออกจากเห็ดได้นะคะ
สิ่งสกปรกมันก็จะอยู่ตรงนี้
โดยที่เราไม่ต้องถูอะไรค่ะ แช่ทิ้งไว้ ห้า นาทีค่ะ พอผ่านไป ห้า นาทีนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็ดของเราก็จะขาวสะอาดนะคะ ไม่มีเศษดินเศษอะไรเลยค่ะ พอแช่เสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะล้างน้ำสองน้ำค่ะ ล้างเพื่อเอาเศษต่างๆออกนะคะ จะเห็นว่าในน้ำนะคะ มีเศษดินหรือเศษเห็ดก็จะหลุดออกไปค่ะ ก็ถูด้านบนเขานิดนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่อย่าถูแรงนะคะ เพราะเดี๋ยวเห็ดเราจะช้ำหมดค่ะ จิ๊บล้างสองน้ำค่ะ บางคนบอกว่าโอ๊ยเห็ดหลุดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่ล้างตอนนี้เวลาเราไปทำกับข้าวเขาก็หลุดอยู่ดีนะคะ จะทำให้ไม่ไม่ว่าจะทำแกงทำซุปน้ำแกงของเราก็จะไม่สวยเพราะเศษเห็ดที่เราล้างเนี่ยหลุดออกไปหรือนำไปผัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหลุดออกไปอยู่ดีนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็ล้างไปเลยสองน้ำค่ะ นี่ค่ะ พอล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เห็ดที่ขาวสะอาดแบบนี้ค่ะ เปรียบเทียบให้ดูชัดๆเลยค่ะว่าถ้าล้างกับไม่ล้างเนี่ยต่างกันแค่ไหนนะคะ ตอนที่ยังไม่ล้างจะมีเศษฝุ่นเศษดินติดอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ พอล้างเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วค่อยนำไปประกอบอาหารนะคะ ไม่ควรที่จะล้างไว้นานนะคะ ล้างแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ประกอบอาหารเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าล้างเสร็จแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เป็นวัน ก็คือจะทำให้เห็ดกลิ่นของเห็ดเนี่ยเปลี่ยน ก็จะทำให้เวลาเราไปปรุงอาหารแล้วก็จะไม่อร่อยค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ